สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายบุตรบุญธรรมตามกฎหมายประเทศอังกฤษเปรียบเทียบกฎหมายไทยค่ะ กฎหมายบุตรบุญธรรมของประเทศไทย หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับบุตรบุญธรรมของประเทศไทย หนึ่ง เกณฑ์อายุ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสิบเก้า กำหนดว่าบุคคลที่จะรับบุคคลอื่นเป็นบุตรบุญธรรมได้นั้นจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ทั้งจะต้องมีอายุมากกว่าผู้ที่จะมาเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย สิบห้า ปี เพราะบุคคลทั่วไปในวัยดังกล่าวเป็นผู้ใหญ่แล้ว ย่อมมีหน้าที่การงานมีความคิดรอบคอบพอถึงการที่ตนจะเข้าไปรับภาระเลี้ยงดูเด็กแทนที่บิดามารดาโดยกำเนิดของเด็กนั้น หากมีการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมในขณะที่ผู้รับบุตรบุญธรรมยังมีอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า ปี การจดทะเบียนดังกล่าวย่อมไม่สมบูรณ์ ทั้งไม่ใช่กรณีที่จะให้สัตยาบันได้ แม้ผู้รับบุตรบุญธรรมจะอยู่ต่อมาจนอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ก็ไม่ทำให้การรับบุตรบุญธรรมนั้นสมบูรณ์ สอง ความยินยอม สองจุดหนึ่ง ความยินยอมของบุตรบุญธรรม ผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรม ถ้ายังเป็นเด็กถือว่ายังไม่รู้เดียงสา ไม่อาจตัดสินใจในเรื่องการเป็นบุตรบุญธรรมได้ การรับเด็กบุญธรรมจึงไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากเด็กที่จะเป็นบุตรบุญธรรมแต่อย่างใด ลำพังเพียงความยินยอมของบิดามารดาก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปแล้ว ถือว่าโตพอที่จะตัดสินใจในเรื่องต่างๆเองได้แล้วตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบ ได้กำหนดให้ต้องได้รับความยินยอมจากเด็กที่จะเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนี้ด้วย ว่าจะยอมเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่น หรือจะยังคงอยู่กับมารดาของตนตามเดิม สองจุดสอง ความยินยอมของบิดามารดา หากบุตรผู้เยาว์จะไปเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่น ก็จำเป็นที่บิดาและมารดาจะต้องให้ความยินยอมด้วย ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบเอ็ด แต่สำหรับบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้ว ไม่ว่าจะบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส หรือเพราะอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้วก็ตาม หากมีการรับบุตรบุญธรรม ก็ไม่จำต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาของผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรม โดยการที่จะต้องได้รับความยินยอมของบิดามารดา มีกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้าผู้เยาว์มีบิดาและมารดาจะต้องได้รับความยินยอมของบิดาและมารดาทั้งสองคน สอง ถ้าผู้เยาว์มีบิดาหรือมารดาเพียงคนเดียว โดยมารดาหรือบิดาอีกฝ่ายหนึ่งตายหรือถูกถอนอำนาจปกครอง จะต้องได้รับความยินยอมของบิดาหรือมารดาผู้มีอำนาจปกครองที่มีชีวิตอยู่ สาม ถ้าผู้เยาว์มีผู้ปกครอง โดยบิดาและมารดาทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่ แต่ถูกถอนอำนาจปกครอง หรือบิดาหรือมารดายังมีชีวิตอยู่เพียงคนเดียว แต่ถูกถอนอำนาจปกครอง จะต้องขอให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้มีการรับบุตรบุญธรรม
สี่ ถ้าผู้เยาว์มีผู้ปกครอง โดยบิดาและมารดาทั้งสองคนถึงแก่ความตายไปหมดแล้ว จะต้องให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้มีการรับบุตรบุญธรรม ห้า ถ้าผู้เยาว์มีผู้รับบุตรบุญธรรมอยู่แล้ว จะต้องเลิกการรับบุตรบุญธรรมเดิมเสียก่อน แล้วจึงให้บิดามารดาให้ความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรมรายใหม่ต่อไป
สองจุดสาม ความยินยอมของผู้รับผิดชอบในสถานสงเคราะห์เด็ก การรับบุตรบุญธรรมในบางกรณีอาจมีการรับเด็กกำพร้าหรือเด็กที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์เด็กของทางราชการ หรือเด็กอยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของสถานสงเคราะห์เด็กก็ได้ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสอง และมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสาม จึงได้กำหนดให้ต้องได้รับความยินยอมจากผู้รับผิดชอบในสถานสงเคราะห์เด็กดังกล่าว แทนความยินยอมของบิดามารดาโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีผู้เยาว์ที่ถูกทอดทิ้ง และอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์เด็ก ตามกฎหมายว่าด้วยการสงเคราะห์และคุ้มครองเด็ก การรับบุตรบุญธรรมให้กระทำได้โดยได้รับความยินยอมจากสถานสงเคราะห์เด็ก โดยไม่จำเป็นต้องไปขอความยินยอมจากบิดาและมารดาของผู้เยาว์ หากผู้รับผิดชอบในสถานสงเคราะห์ไม่สามารถแสดงเจตนาให้ความยินยอมได้ หรือไม่ให้ความยินยอมโดยปราศจากเหตุผลอันสมควร ผู้ประสงค์จะขอรับบุตรบุญธรรมร้องขอให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตแทนสถานสงเคราะห์เด็กนั้นก็ได้ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสอง สอง กรณีผู้เยาว์ที่มิได้ถูกทอดทิ้ง แต่อยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของสถานสงเคราะห์เด็ก และบิดามารดาของผู้เยาว์นั้น ในกรณีที่มีทั้งบิดาและมารดา หรือบิดาหรือมารดาผู้เยาว์นั้น ในกรณีที่บิดาหรือมารดาคนใดคนหนึ่งตาย หรือถูกถอนอำนาจปกครอง ได้ทำหนังสือมอบให้ไว้แก่สถานสงเคราะห์เด็กดังกล่าว เป็นผู้มีอำนาจให้ความยินยอมในการรับผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรมด้วย การรับบุตรบุญธรรมจะต้องได้รับความยินยอมจากสถานสงเคราะห์เด็กนั้น หากผู้รับผิดชอบในสถานสงเคราะห์ไม่สามารถแสดงเจตนาให้ความยินยอมได้ หรือไม่ให้ความยินยอมโดยปราศจากเหตุผลอันสมควร ผู้ประสงค์จะขอรับบุตรบุญธรรม ร้องขอให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตแทนสถานสงเคราะห์เด็กนั้นก็ได้ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสาม สาม กรณีผู้มีอำนาจให้ความยินยอมแทนสถานสงเคราะห์เด็กต้องการรับผู้เยาว์นั้นเป็นบุตรบุญธรรม บุคคลนั้นจะต้องยื่นคำร้องขอต่อศาลเมื่อศาลมีคำสั่งอนุญาตแล้ว จึงจะดำเนินการรับบุตรบุญธรรมได้ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสี่ สองจุดสี่ ความยินยอมของคู่สมรสของผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรม ผู้รับบุตรบุญธรรมจะต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสก่อน เพราะหลังจากการรับบุตรบุญธรรมแล้วย่อมมีความเกี่ยวข้องกันในทางส่วนตัวทางทรัพย์สินต่างๆ ทั้งจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบุญธรรมนั้นเพิ่มขึ้น เว้นแต่คู่สมรสไม่อาจให้ความยินยอมหรือไปเสียจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่และหาตัวไม่พบเป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ต้องให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตแทนการให้ความยินยอมของคู่สมรส
การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม ซึ่งคู่สมรสฝ่ายหนึ่งกระทำลงโดยไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่าย หรือจากศาลย่อมไม่สมบูรณ์ ไม่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ และสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายในฐานะผู้รับบุตรบุญธรรม ทั้งคู่สมรสที่ให้ความยินยอมนั้นต้องเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายด้วยค่ะ และเมื่อผู้เยาว์มีฐานะเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลใดอยู่แล้วนะคะ จะไปเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นในเวลาเดียวกันอีกไม่ได้ เว้นแต่จะเป็นบุตรบุญธรรมของคู่สมรสของผู้รับบุตรบุญธรรม และคู่สมรสที่จะจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมของตนด้วย จะต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสที่เป็นผู้รับบุตรบุญธรรมแต่แรกก่อนตามมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสองหก ค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะ กฎหมายไม่ได้ห้ามบุคคลที่มีบุตรบุญธรรมอยู่แล้ว ดังนั้นบุคคลที่มีบุตรบุญธรรมอยู่แล้ว ย่อมสามารถจะจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมได้อีก ซึ่งโดยธรรมชาติบิดามารดาทั่วไปมักจะมีบุตรเกินกว่าหนึ่งคนค่ะ สาม แบบของการรับบุตรบุญธรรม การรับบุตรบุญธรรมนะคะ คล้ายกับการเป็นสามีภริยาตรงที่ว่าเกิดจากการแสดงเจตนา ดังนั้นเอกสารที่จะเป็นหลักฐานระหว่างคู่กรณีและต่อประชาชนทั่วไป เห็นจะไม่มีอะไรดีไปกว่าทะเบียนสามีภริยา จึงมีทะเบียนสมรสเป็นเอกสารก่อฐานะทำนองเดียวกันกับสถานะของบุตรบุญธรรมก็มาจากการจดทะเบียน มาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับสองเจ็ด ได้กำหนดไว้ว่าการรับบุตรบุญธรรมจะสมบูรณ์ต่อเมื่อได้จดทะเบียนตามกฎหมาย ทำนองเดียวกับการสมรสตามมาตรา หนึ่งสี่ห้าเจ็ด ที่กำหนดไว้ว่าจะมีได้เฉพาะเมื่อได้จดทะเบียนแล้วเท่านั้นค่ะ
ขั้นตอนในการติดต่อขอจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรม หนึ่ง กรณีผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมบรรลุนิติภาวะ ผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรม ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ กิ่งอำเภอ หรือสำนักทะเบียนเขตแห่งใดก็ได้ ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมที่มีคู่สมรสต้องนำคู่สมรสมาให้ความยินยอม
สำหรับในกรณีที่สอง กรณีผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรม เป็นผู้เยาว์ ผู้ที่รับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมที่มีภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งชาวต่างชาตินะคะ สามารถยื่นคำขอ ณ ศูนย์อำนวยการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม หรือกรมประชาสงเคราะห์ได้ค่ะ และสำหรับผู้ที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดอื่น สามารถยื่นคำขอต่อนายทะเบียน ณ ที่ว่าการอำเภอ กิ่งอำเภอ หรือที่ทำการประชาสงเคราะห์จังหวัด พร้อมหนังสือยินยอมจากบุคคลผู้มีอำนาจให้ความยินยอมได้ค่ะสำหรับชาวต่างชาติที่มีภูมิลำเนาถาวรอยู่ในต่างประเทศนะคะ ให้ยื่นคำขอผ่านหน่วยงานประชาสงเคราะห์ หรือองค์การสังคมสงเคราะห์ที่รัฐบาลของประเทศนั้นมอบหมายให้ดำเนินการในเรื่องบุตรบุญธรรมค่ะ กรณีต่อมานะคะ เมื่อได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมแล้ว ให้ผู้ที่จะรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม ยื่นคำร้องขอจดทะเบียนต่อนายทะเบียนดังกล่าว ผู้ที่จะรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมมีคู่สมรส ต้องนำคู่สมรสมาให้ความยินยอมด้วยค่ะ และเด็กที่จะเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ อายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ต้องลงนามในช่องผู้ร้องขอจดทะเบียนด้วยค่ะ เอกสารที่ใช้ในการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมมี สี่ อย่างค่ะ หนึ่ง หนังสือเดินทาง สอง หนังสืออนุมัติให้รับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม จากคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม ในกรณีบุตรบุญธรรมเป็นผู้เยาว์ค่ะ สาม หนังสือให้ความยินยอม ในกรณีผู้รับบุตรบุญธรรม และผู้เป็นบุตรบุญธรรมมีคู่สมรส หรือผู้เป็นบุตรบุญธรรมยังเป็นผู้เยาว์อยู่ สำเนาทะเบียนบ้านไทย หรือบัตรประจำตัวประชาชนคนละหนึ่งชุด และ สี่ คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลถ้าหากมีค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดาและบุตร โดยที่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมได้จำลองภาพมาจากความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดากับบุตร เหตุนี้เมื่อได้มีการจดทะเบียนการรับบุตรบุญธรรมเรียบร้อยแล้ว ผู้รับบุตรบุญธรรมจึงเข้ามาแทนที่บิดามารดาโดยกำเนิดของเด็ก เพื่อรับช่วงสิทธิและปฏิบัติหน้าที่ต่อเด็กต่อไป บิดามารดาโดยกำเนิดจึงหมดอำนาจปกครองนับแต่เวลาที่เด็กเป็นบุตรบุญธรรมแล้ว โดยมีสิทธิดังนี้คือ หนึ่ง สิทธิและหน้าที่ระหว่างผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรม
กรณีแรกเป็นเรื่องของบุตรบุญธรรมมีฐานะเช่นเดียวกับบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้รับบุตรบุญธรรม ผู้รับบุตรบุญธรรมเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเสมือนเป็นบุตรโดยกำเนิดของตน และต้องทำหน้าที่ดุจบิดามารดาของเด็กนั้น กล่าวคือ มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาต่อบุตรบุญธรรม ในขณะเดียวกันตัวบุตรบุญธรรมก็มีสิทธิใช้นามสกุลของผู้รับบุตรบุญธรรม และมีหน้าที่ต่อผู้รับบุตรบุญธรรมทำนองเดียวกับหน้าที่ต่อบิดามารดาโดยกำเนิด แต่ในเรื่องคดีอุทลุมตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น บุตรบุญธรรมมีอำนาจฟ้องผู้รับบุตรบุญธรรมได้ ไม่ต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากผู้รับบุตรบุญธรรมมิใช่บุพการีของบุตรบุญธรรมตามความในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง กรณีที่สองเป็นเรื่องของสิทธิในการรับมรดก กฎหมายให้ถือว่าบุตรบุญธรรมเป็นผู้สืบสันดานอันเป็นทายาทโดยธรรมในลำดับแรก ที่จะมีสิทธิได้รับมรดกของผู้รับบุตรบุญธรรมที่ได้ถึงแก่กรรมไปก่อน สิทธิของบุตรบุญธรรมที่ว่านี้ย่อมเท่าเทียมกับสิทธิของบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายคนอื่นๆของผู้รับบุตรบุญธรรม แม้บุตรบุญธรรมจะมีสิทธิรับมรดกของผู้รับบุตรบุญธรรมก็ตาม แต่ผู้รับบุตรบุญธรรมหาได้มีสิทธิรับมรดกของบุตรบุญธรรมในฐานะทายาทโดยธรรมไม่ ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบเก้า ด้วยเหตุผลที่ว่าผู้รับบุตรบุญธรรมควรจะเป็นฝ่ายให้มากกว่าที่จะรับทรัพย์สินจากบุตรบุญธรรม การเลิกรับบุตรบุญธรรม การรับบุตรบุญธรรมต้องอาศัยความสมัครใจของคู่กรณีแสดงเจตนาให้มีฐานะเป็นบุตรบุญธรรมหรือเป็นคู่สมรสกัน ดังนั้นหากต่อมามีเหตุทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทั้งสองไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้อย่างสงบสุข กฎหมายก็อนุญาตให้ล้มเลิกสถานะดังกล่าวได้
การรับบุตรบุญธรรมเป็นอันยกเลิกไปหากมีการสมรสระหว่างผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรม เป็นการยกเลิกไปโดยผลของกฎหมายตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสามสิบสอง จึงไม่จำเป็นต้องไปดำเนินการจดทะเบียนเลิกรับบุตรบุญธรรมอีก นอกจากนี้แล้วการเลิกรับบุตรบุญธรรมสามารถทำได้สองวิธี กล่าวคือ การตกลงเลิกระหว่างกัน และการฟ้องเป็นคดีเลิกรับบุตรบุญธรรม
หนึ่ง การเลิกรับบุตรบุญธรรมโดยความตกลง มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสามสิบเอ็ด กำหนดไว้ว่า หากคู่กรณีในการรับบุตรบุญธรรมเห็นพ้องกันว่าควรจะระงับความสัมพันธ์ระหว่างกัน ก็สามารถกระทำได้ กรณีบุตรบุญธรรมบรรลุนิติภาวะแล้ว จะตกลงเลิกกันเมื่อใดก็ได้ หากบุตรบุญธรรมยังไม่บรรลุนิติภาวะ การเลิกรับบุตรบุญธรรมจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมเสียก่อน และถ้าบุตรบุญธรรมมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี บุตรบุญธรรมนั้นจะต้องยินยอมในการเลิกด้วย สอง การเลิกรับบุตรบุญธรรมโดยการฟ้อง มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสามสิบสาม กำหนดเหตุแห่งการฟ้องเลิกกันการรับบุตรบุญธรรมไว้ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายหนึ่งทำการชั่วร้ายไม่ว่าจะเป็นความผิดอาญาหรือไม่ เป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งอับอายขายหน้าอย่างร้ายแรง หรือถูกเกลียดชัง หรือได้รับความเสียหาย หรือเดือดร้อนเกินควร สอง ฝ่ายหนึ่งหมิ่นประมาทหรือเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งอันเป็นการร้ายแรง อีกฝ่ายฟ้องเลิกได้ ถ้าบุตรบุญธรรมกระทำการดังกล่าวต่อคู่สมรสของผู้รับบุตรบุญธรรม ให้ผู้รับบุตรบุญธรรมฟ้องเลิกได้ สาม ฝ่ายหนึ่งกระทำการประทุษร้ายอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการี หรือคู่สมรสของอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อกายหรือจิตใจของฝ่ายหลังนี้อย่างร้ายแรง และการกระทำนั้นเป็นความผิดมีโทษอาญา
สี่ ฝ่ายหนึ่งไม่อุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมต่างมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูกันตามฐานะทางการเงินของแต่ละฝ่าย ดังนั้น หากปล่อยให้อีกฝ่ายตกอยู่ในความขัดสน ทั้งๆที่ตนเองสามารถเลี้ยงดูได้ ย่อมถือเป็นการไม่ทำหน้าที่ตามกฎหมายกำหนด ฝ่ายที่ลำบากขัดสน อาจจะฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดู หรือฟ้องเลิกการรับบุตรบุญธรรมได้ ห้า ฝ่ายหนึ่งจงใจจะทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปี ปกติบิดามารดาบุญธรรมย่อมจะต้องกินอยู่ใต้ชายคาเดียวกันกับบุตรบุญธรรม เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างกัน การจงใจทิ้งให้อีกฝ่ายอยู่คนเดียวเป็นระยะเวลานานหนึ่งปี ย่อมแสดงว่าฝ่ายแรกไม่ต้องการจะมีความสัมพันธ์ในฐานะเดิมอีกต่อไป จึงสมควรที่จะให้อีกฝ่ายฟ้องเลิกได้
หก ฝ่ายหนึ่งต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเกินสามปี เว้นแต่ความผิดที่กระทำโดยประมาท การต้องอยู่แยกกันถึงสามปี แม้จะไม่ได้มีเจตนาทิ้งอีกฝ่ายก็ตาม ย่อมมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทั้งสองไม่มากก็น้อย นอกจากนี้การที่มีฝ่ายหนึ่งกระทำความผิด จนถูกศาลพิพากษาเกินสามปี ย่อมมีผลกระทบต่อชื่อเสียงเกียรติยศของอีกฝ่าย หากยังคงฐานะเดิมอีกต่อไป เจ็ด ผู้รับบุตรบุญธรรมผิดหน้าที่ต่อบิดามารดา และการกระทำนั้นเป็นการละเมิดหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเหตุให้เกิดหรืออาจเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมฟ้องเลิกได้ เจตนาของกฎหมายต้องการให้ผู้รับบุตรบุญธรรมทำหน้าที่แทนบิดามารดาโดยกำเนิดของบุตรบุญธรรม ดังจะเห็นได้จากการที่ ให้บุตรบุญธรรมมีสิทธิและหน้าที่เช่นเดียวกับบิดามารดา และให้บิดามารดาโดยกำเนิดหมดอำนาจปกครอง แปด ผู้รับบุตรบุญธรรมถูกถอนอำนาจปกครองบางส่วนหรือทั้งหมด และเหตุที่ถูกถอนอำนาจปกครองนั้นมีพฤติการแสดงให้เห็นว่า ผู้รับบุตรบุญธรรมเป็นผู้ที่ไม่สมควรเป็นบิดามารดาบุตรบุญธรรมต่อไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นกฎหมายบุตรบุญธรรมของประเทศอังกฤษค่ะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับบุตรบุญธรรมของประเทศอังกฤษนะคะ หนึ่ง คุณสมบัติของผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมในประเทศอังกฤษ ผู้รับบุตรบุญธรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ หากร่วมกันกับคู่สมรสเป็นผู้รับบุตรบุญธรรม บุคคลทั้งสองจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ โดยกฎหมายไม่ได้กำหนดขั้นอายุของผู้รับบุตรบุญธรรมไว้ แต่องค์กรรับบุตรบุญธรรมเอกชนหรือศาลมักจะมีคำสั่งค่ะ ว่าไม่ให้บุคคลอายุ สี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นผู้รับบุตรบุญธรรม หรือบางกรณีนะคะ บุคคลที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ศาลก็มีคำสั่งไม่อนุญาตเช่นเดียวกันค่ะ บุตรบุญธรรมจะต้องเป็นผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ และไม่เคยทำการสมรสมาก่อน ต้องมีอายุอย่างน้อย สิบเก้า สัปดาห์ค่ะ
สอง ภูมิลำเนาของผู้รับบุตรบุญธรรม ผู้รับบุตรบุญธรรมต้องมีภูมิลำเนาอยู่ใน The United Kingdom Channel Islands The Isle of Man เว้นแต่การรับบุตรบุญธรรมแบบ Convention Order กล่าวคือ หนึ่ง การรับเด็กที่มีสัญชาติอยู่ใน United Kingdom สอง เด็กหรือผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมที่มีถิ่นที่อยู่ใน British Territory ประเทศที่อยู่ในเขตสหราชอาณาจักร รวมทั้งประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ สาม ผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมมีคู่สมรสและคู่สมรสคนใดคนหนึ่ง มีสัญชาติของประเทศที่อยู่ใน United Kingdom สาม ความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรม บิดามารดาโดยกำเนิดต้องให้การยินยอมในการรับบุตรบุญธรรม เว้นแต่ไม่พบตัวบิดามารดา หรือเป็นผู้ไม่อาจให้ความยินยอมได้ ผู้รับบุตรบุญธรรมมีคู่สมรส ต้องให้คู่สมรสยินยอมในการรับบุตรบุญธรรม เว้นแต่ไม่สามารถพบตัวคู่สมรส หรือคู่สมรสได้แยก จากกันอยู่อย่างถาวร หรือคู่สมรสมีปัญหาทางสุขภาพร่างกายและจิตใจ ถึงขนาดที่ไม่อาจจะขอเป็นผู้รับบุตรบุญธรรมได้ สี่ ผลของการรับบุตรบุญธรรม การรับบุตรบุญธรรมตามกฎหมายอังกฤษได้กำหนดว่า การรับบุตรบุญธรรมเป็นคำสั่งที่ให้ความรับผิดชอบในการเป็นบิดามารดาของเด็กแก่ผู้รับบุตรบุญธรรม ทำให้ผู้รับบุตรบุญธรรมมีสิทธิและหน้าที่ต่อเด็กและต่อทรัพย์สินของเด็กดังเช่นที่บิดามารดาโดยกำเนิดพึงมี รวมถึงการกำหนดถิ่นที่อยู่ให้กับบุตรบุญธรรม ทำให้บุตรบุญธรรมได้รับความคุ้มครอง จากผู้รับบุตรบุญธรรม การรับบุตรบุญธรรมเป็นผลให้บุตรบุญธรรมไม่อาจจะสมรสกับพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันได้ บุตรบุญธรรมจะได้รับการจดทะเบียน ชื่อสกุลตามผู้รับบุตรบุญธรรมสูติบัตรของบุตรบุญธรรมจะถูกแทนที่ด้วยสำเนาการรับรองของ The Register of Births ห้า สิทธิของบุตรบุญธรรม แบ่งได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง สิทธิในการรับมรดก หากบุตรบุญธรรมที่อยู่ภายใต้การอุปการะเลี้ยงดูของผู้รับบุตรบุญธรรม ภายหลังที่ผู้รับบุตรบุญธรรมถึงแก่ความตาย และไม่ได้ทำพิธีกรรมไว้นะครับ บุตรบุญธรรมอาจร้องขอต่อศาลให้ศาลกำหนดเรื่อง ทรัพย์สินให้แก่ตนได้ทำให้บุตรบุญธรรมนะครับมีสิทธิ์ได้รับมรดกจากผู้รับบุตรบุญธรรม เช่นเดียวกับบุตรชอบด้วยกฎหมาย ของผู้รับบุตรบุญธรรมโดยได้รับส่วนแบ่งในจำนวนเท่ากัน สอง สิทธิที่จะได้รับการอุปการะเลี้ยงดูจากผู้รับบุตรบุญธรรม ตามกฎหมายอังกฤษนะครับกำหนดให้ ผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยมีหน้าที่ ให้การอุปการะเลี้ยงดูด้านการเงินแก่บุตรบุญธรรม สาม สิทธิที่จะได้รับ สัญชาติตามผู้รับบุตรบุญธรรม เมื่อผู้รับบุตรบุญธรรมชาวอังกฤษ รับบุตรบุญธรรมต่างสัญชาติกัน หรือ เด็กชาวอังกฤษเป็นบุตรบุญธรรมของผู้รับบุตรบุญธรรมที่ต่างสัญชาติกัน เด็กที่เป็นบุตรบุญธรรมจะได้รับสัญชาติอังกฤษ และเด็กที่มีสัญชาติอังกฤษก็จะไม่สูญเสียสัญชาติไป แต่ทั้งนี้รัฐบาลและศาลต้องใช้ความระมัดระวังอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้การรับบุตรบุญธรรมเป็นการหลบเลี่ยงกฎหมายการเข้าเมือง
สี่ สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลภายหลังการรับบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมมีสิทธิเข้าถึงประวัติของตนได้โดยร้องขอต่อนายทะเบียน หากได้ร้องขอทราบประวัติตนเองต่อนายทะเบียน ห้า สิทธิในการติดต่อกับบุคคลในครอบครัวผู้ให้กำเนิดภายหลังจากที่มีการรับบุตรบุญธรรม เมื่อไปอยู่ร่วมกับผู้รับบุตรบุญธรรม เท่ากับเป็นการแยกตนออกจากครอบครัวเดิม ซึ่งการให้บุตรบุญธรรมต้องแยกตัวออกจากพี่น้องในครอบครัวเดิม และไม่ให้ติดต่อกับพี่น้อง อาจเป็นผลทำให้บุตรบุญธรรมเกิดภาวะซึมเศร้า บุตรบุญธรรมจึงมีสิทธิติดต่อพบปะบิดามารดาโดยกำเนิด รวมถึงบุคคลอื่นในครอบครัวได้ วิธีการดำเนินเรื่อง สำหรับชาวบริติชที่มีภูมิลำเนาในสหราชอาณาจักร ซึ่งประสงค์จะรับเด็กอังกฤษหรือบุคคลสัญชาติอังกฤษเป็นบุตรบุญธรรม ควรยื่นคำขอต่อ Department of Education หรือ Department of Health ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการรับเด็กต่างชาติเป็นบุตรบุญธรรม และจะส่งเรื่องไปที่ศูนย์อำนวยการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยในการรับบุตรบุญธรรมของประเทศอังกฤษนั้น พิจารณาได้ เมื่อได้รับเอกสารหลักฐานต่างๆ ครบสมบูรณ์แล้ว พนักงานเจ้าหน้าที่จะพิจารณาว่าผู้ขอรับเด็กมีคุณสมบัติตามกฎหมายหรือไม่ พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะประมวลรายละเอียดต่างๆ เสนอให้อธิบดีพิจารณาก่อนเสนอคณะกรรมการการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม พิจารณาอนุมัติคุณสมบัติผู้ขอรับเด็ก กรณีที่ขอรับเด็กกำพร้าของกรมกิจการเด็กและเยาวชน เมื่อคณะกรรมการการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม พิจารณาอนุมัติคุณสมบัติผู้ขอรับเด็กแล้ว คณะกรรมการการคัดเลือกเด็กให้เป็นบุตรบุญธรรม จะพิจารณาคัดเลือกเด็กกำพร้าของกรมให้แก่ผู้ขอรับตามบัญชีก่อนหลัง และกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะแจ้งประวัติเด็กพร้อมรูปถ่ายให้ผู้ขอรับพิจารณาผ่านหน่วยงานที่ติดต่อเรื่องนี้มา เมื่อผู้ขอรับแจ้งตอบรับเด็กให้กรมกิจการเด็กและเยาวชนทราบแล้ว พนักงานเจ้าหน้าที่จะเสนอให้คณะกรรมการการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม พิจารณาอนุมัติให้ผู้ขอรับเด็กรับเด็กไปทดลองเลี้ยงดู โดยขออนุญาตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงและทรัพยากรมนุษย์ ก่อนนำเด็กออกไปนอกราชอาณาจักรเพื่อทดลองเลี้ยงดู
เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงและทรัพยากรมนุษย์อนุญาต กรมกิจการเด็กและเยาวชนจะนัดหมายให้ผู้ขอรับเด็กมารับการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม และรับเด็กไปทดลองเลี้ยงดูเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือน โดยหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือในต่างประเทศ จะทำการควบคุมการทดลองเลี้ยงดูและส่งรายงานผลการทดลองเลี้ยงดูมาให้กรมกิจการเด็กและเยาวชน สอง เดือนต่อครั้งเป็นระยะเวลา หก เดือน เมื่อทดลองเลี้ยงดูมาครบ หก เดือน และมีรายงานผลการทดลองเลี้ยงดูมาครบ สาม ครั้ง หากปรากฏว่าผลการทดลองเลี้ยงดูเป็นที่น่าพอใจ เด็กอยู่อาศัยกับครอบครัวผู้ขอรับอย่างมีความสุข พนักงานเจ้าหน้าที่จะสรุปรายงานเสนอคณะกรรมการ เพื่อพิจารณาอนุมัติให้ผู้ขอรับไปดำเนินการจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมายได้ ผู้ขอรับจะต้องไปดำเนินการขอจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม ที่สถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงสุล ที่ผู้ขอรับเด็กมีภูมิลำเนาอยู่ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะมีหนังสือขอความร่วมมือไปยังกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านกระทรวงความมั่นคงและทรัพยากรมนุษย์ เพื่อแจ้งสถานเอกอัครราชทูตหรือสถานกงสุลทราบ
กระทรวงการต่างประเทศจะส่งสำเนาภาพถ่ายเอกสารทะเบียนการรับบุตรบุญธรรมจำนวนหนึ่งชุดมาให้กรมกิจการเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นหลักฐานแสดงว่าการดำเนินการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมของผู้ขอรับเด็กนั้น ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายบัญญัติไว้ทุกประการ ความสัมพันธ์ระหว่างบิดา มารดา และบุตร สามารถพิจารณาความสัมพันธ์ร่วมกันได้ดังนี้ หนึ่ง บิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมมีสิทธิใช้อำนาจปกครองกับบุตรบุญธรรม ความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมนั้น มีลักษณะคล้ายคลึงกับบิดามารดากับบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นบุตรบุญธรรมจึงต้องอยู่ภายใต้อำนาจปกครองของบิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรม สอง บิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมไม่มีสิทธิรับมรดกของบุตรบุญธรรมในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรม แต่สามารถรับมรดกในฐานะเป็นผู้รับพินัยกรรมแทน สาม บิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรบุญธรรมทำนองเดียวกับบิดามารดาซึ่งมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย สำหรับการเปรียบเทียบกฎหมายบุตรบุญธรรมตามกฎหมายประเทศอังกฤษ เปรียบเทียบกับกฎหมายไทย สามารถเปรียบเทียบได้ดังตารางต่อไปนี้